ร่วมเผยแผ่ธรรมะโดย My Vacation ท่องโลกท่องธรรมสุขสบายกับ My Vacation
หลวงพ่อครับปริยัติปฏิบัติปฏิเวธแปลว่าอะไรแล้วก็มันมีส่วนอะไรกับในการศึกษาธรรมะ
โอ้นี่เรื่องหัวใจเลยนะเนี่ย
ครับ
พี่แจถามมาท่านผู้ชมฝากถามมาเนี่ยเป็นเรื่องหัวใจเลยนะ
ผมก็ ผมฟังแล้วผมก็ยังงงๆอยู่นะว่ามันยังไง
เอาอย่างนี้ก่อนจะตอบคำถามนี้คุยภาษาโลกโลกก่อน
ครับ
คนจะทำอาหารเนี่ยจู่ๆเนี่ยทำอาหารเป็นไหม
ไม่เป็นเลย
ต้องไปเรียน
ครับ
ไม่เรียนในโรงเรียนก็ต้องเรียนกับพ่อกับแม่ต้องเรียน
คือต้องมีเรียนเป็นหลักสูตร
ต้อง ไม่คือไม่เป็นหลักสูตรก็ได้ดูเขาทำอ่ะดูเขาทำดูเขาหั่นหอมยังไงหั่นกระเทียมยังไงปรุงยังไง
อ่า ครับ
การดูการเรียนนั่นแหละท่านเรียกว่าปริยัติ
ความรู้
ไม่ใช่ความรู้คือการศึกษาที่จะให้มีความรู้
ครับอ๋อการศึกษานะอ่าฮะ
เรียกว่าปริยัติ คือเหมือนว่าคนขับรถเนี่ย
ครับ
ยังไม่มีรถขับนะตอนนี้
ฮะ
แต่ไปเรียนโรงเรียน
อืม
เรียนกฎจราจร
ฮะ
เรียนเครื่องหมายเครื่องหมายงออย่างนี้เลี้ยวซ้ายงออย่างนี้เลี้ยวขวา
ครับ อืม มีข้อมูลแล้ว
มีข้อมูล
อ่า
ตัวการเรียนนั่นแหละเรียกว่าปริยัติ
อ่า อ่า
ทีนี้ในคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนไว้ตั้งมากมาย ก่อนที่จะไปเจอสภาวะนั้นพระพุทธเจ้าก็ให้เรียนก่อน
ครับ
ศีลคืออะไร
อื
สมาธิคืออะไรป
มั
ญญาคืออะไร
มีเขาเรียกมี information
ถูกต้อง
อ่า
งั้นการเรียนการศึกษานี่แหละเรียกว่าปริยัติพอรู้เรื่องแล้วมาปฏิบัติ
ครับ
เหมือนคนขับรถเนี่ยขับเป็นแล้ว
อ่า
รู้กฎกติกาแล้วได้ใบขับขี่แล้วลงมือขับทีนี้
เอาสิ่งที่เป็น information มา apply
มา apply
อ่า
แล้วการขับรถนี่ก็ต่างกันอีกนะ
ครับ
บางคนขับแล้วนิ่มคนนั่งหลังนี่ไม่สะดุดเลยนะ
skill ทักษะ
ไม่อนุพ่อใช้ภาษาอังกฤษไม่ได้
อ่า
ทีนี้บางคนขับไปเบรกไปขับไปเบรกไปคนนั่งหลังเมา
<laughs> โอ้ใช่
ลงมาอาเจียนเลยเนี่ย
เออ
มันต่างกันเพราะนั้น
ครับ
เมื่อมีความรู้แล้วนำความรู้น่ะมาใช้
อืม
อันนั้นเรียกว่าปฏิบัติ
ครับ
เช่นพระพุทธเจ้าสอนว่าการกำหนดลมหายใจอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้การพิจารณาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วเมื่อเราทำตามแล้วจะได้ผลอย่างนี้อย่างนี้
อืม
การลงมือทำนั่นแหละเรียกว่าปฏิบัติ
ถ้าพูดใหม่ปริยัติคือ knowledge ได้ไหมหลวงพ่อ
ได้เลยตรงเลยตรงเลย
อ่า knowledge แล้วก็ปฏิบัติก็คือpractice
knowledge เลย
หรือว่า apply นี่แหละ
ถูกต้อง ถูกต้องเอา practice ดีกว่า
practice นะฮะ
คือภาษาอังกฤษคือ action อะ
ครับ
ลงมือทำ
ปฏิเวธหลวงพ่อ
เป้าหมาย ถึงเป้าหมาย
อ่า
ยกตัวอย่างเช่นพี่ชายอยู่หนองคาย
ครับ
จะมากรุงเทพ
อืม
การศึกษาเส้นทางจากหนองคายที่กรุงเทพ
ครับ
ศึกษาว่าไปถนนเส้นไหนดี ไปทางบกทางอากาศ
อ
การศึกษานั้นเป็นปริยัติ
ืมครับ
การลงมือเดินทางนั้นเป็นปฏิบัติ
ครับ
การถึงกรุงเทพนั้นเป็นปฏิเวธปฏิเวธคือเป้าหมายถึงเป้าหมาย
ปฏิเวธนี่คือถ้าเกิดภาษาบาลีแปลว่าอะไรฮะ
แปลว่าความสำเร็จ
อ๋อ
คือถ้าข้ามน้ำ ถ้าถึงฝั่ง
ครับ
นั้นเรียกว่าปฏิเวธ
โอ้
คือข้ามน้ำไปแล้ว
ถ้าเกิดเป็นภาษาบ้านๆก็คือถ้าไปถึงผลลัพธ์
ผลลัพธ์
ก็คือบรรลุปฏิเวธแล้ว
บรรลุปฏิเวธแล้ว
เอาหลวงพ่อแล้วทำไม
ทีนี้ ในทางพุทธศาสนาเนี่ยปฏิเวธมันลึกกว่านั้น
ครับ
หมายความว่าศึกษาแล้วศึกษาอย่างดีแล้วนี่เป็นปริยัติ ลงมือปฏิบัติ ส่วนปฏิเวธก็คือมรรคผล
อืม
ถ้าในทางพระศาสนาตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป
อ๋อได้มรรคผล
อันนี้เรียกว่าปฏิเวธ
ปฏิเวธ
อันนี้ ถ้าพุทธศาสนาต้องเรียกอย่างนี้
สามคำนี้คือมันมีบทบาทยังไงกับในทางพุทธศาสนา
มีบทบาทมากเลยหนึ่งถ้าเราลงมือปฏิบัติโดยไม่มีปริยัติพุทธเจ้าตรัสว่าเหมือนช้างตาบอดเดินในป่า
อ๋อโอ้เห็นภาพ
พี่เจลองนึกภาพช้างตาบอดเนี่ย
<chuckles> โอ้โหมันเดินเละเทะมั่วไปหมดเลย
มันอาจจะชนอะไรก็ได้อาจจะตกบ่อตกหลุมก็ได้โดนขวากหนามก็ได้นะฮะ
ใช่ใช่ ใช่ ครับ
คือมันไม่ตรงทาง
อืม
ไม่มีทางตรงทาง
ครับ
และในเมื่อไม่ตรงทางจะถึงเป้าหมายได้อย่างไรเพราะนั้นบางโยมก็บอกว่าไม่ต้องไปเรียนแล้ว
อา เออ
ปฏิบัติเลย ก็ลัดขั้นตอนเนี่ย
ครับ
ลัดขั้นตอนก็เมื่อข้ามปริยัติแล้ว ก็ไปปฏิบัติเลยก็ผิดขั้นตอน
ครับ อื
จะตัดสินไม่ได้ว่าอะไรถูกอะไรผิด
ม ครับ
เมื่อผิดขั้นตอนแล้วก็อย่าหวังว่าผลจะเกิด
ร่วมเผยแผ่ธรรมะโดย สยาม 397